这个我就毋知。
แล้วแล้วแล้วมือถือของแม่อยู่ไหนอะ
นี่ไงกำลังถ่ายอยู่
มีรูปอาเฮียบุ๊กน่ะ
มีมี เดี๋ยวถ่ายถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่ง ถ่ายเมื่อกี้ถ่ายเป็นรูปนิ่ง ภาพนิ่ง อาอึ้มคุยหน่อยจะได้
看过日出。
ฮะ อะไรนะ
แล้วแล้วอาอาหมวยของอาซุงอ้อยถักตรงบุ๊กน่ะ
อ่ะเลยเงียบเลยอ่ะคุยสิก็คุยธรรมดาคุย
这咩毋上大咩？
อ๋อ เจียไหม
แต่จิกางานต่างจ้า
ต้อยสี่
你们对是
啊，这对，
ซอยตีเลย
สอยตีได้หัวสวย
โอ้ยยังอาอุ้ยนะมา
这家过去伫个啊，
มา
เจียมเจียม
这
เอายังอาอาอาปอนนะ
อ๋ออย่างนั้นโอ้ย
อาอุ้ยนะอาวะ
เออ
ที่ไปสอนอามิลินดาไงอาอึ้ม
啊，
สอนอามิลินดา
เป็นครูอุ้ยอ่ะครูอุ้ยอ่ะ
啊，空位就这咩人啊？
ครูครูอุ้ย
อ๋อ
<laughs>
<laughs> อ่าอ่าอ่า
这道路我接毋接白，毋白。
เจอกันข้างนอกไม่รู้เหรอ อ๋อจำไม่ได้ใช่
แล้วจำได้ไหมคะถ้าเจอข้างนอก
จำได้ถ้าเจออาโหลอึ้มก็จำได้ แหม เอาละ